สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมาแนะนำ รังผึ้งเจ้าเราสั่งมาแล้วนะเจ้า สั่งมา5 ลัง หลังจากที่เรา ทดลองที่เปื้อนนั้นของอ้ำส่งมาให้นะเจ้า
คราวนี้เราก็เลยจะ เอามาลองเลี้ยง
ลองเลี้ยงดูลองสั่งมา5 ลังเจ้า ลังเท่าไหร่นะ
ลังละ320 บาท
320 บาทวะดูเหรอ หน้าตาไม่เกินจริง
แต่ว่ามันคิดค่าคอนด้วยคอนเนี่ยก็จะเป็น แผงของมันนะฮะ แผงละ20 บาท1กล่องใส่ได้อยู่5 อัน
ไหนเนี่ย
เราแกะออกสิ เลยสิ ยกขึ้นจะแม่
อ๋อ
ยกขึ้น ยกฝาออก
เขามีที่เปิดหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่มันจะมีตัวล็อกเห็นไหม
ฮะ
มันจะมีตัวล็อกด้านข้างนี้ อันนู้นมีไหม
มี ว้าว
อ้าวยก
ยก
ฝาออกนี่แหละ เพราะว่า1กล่องก็ใส่ได้5คอน
5 คนจะมีคน
เดี๋ยว
ของมัน
มันติดโอเคเงี้ย แล้วก็จะใส่ได้5คอน อันนี้เขาขนมาจาก
จากที่ไหนนะ
แพร่
เมืองแป้เจ้า เมืองแป้เจ้า
เอาส่งให้มา
เมืองแป้แห่ระเบิดนะเจ้าส่งมาเจียงไฮ้
เชียงราย อันนี้ก็เนี่ยโอ้ย
ค่าส่งเท่าใดเหรอ
ค่าส่ง100 บาท
100 บาท ได้คอน5 คอน
ไอคอนเนี้ยก็จะตก อันละ20 บาทเนี่ยฮะอันนี้เรียกว่าคอน
คอนผึ้ง
ผึ้ง มันก็จะใส่เป็น ลางๆแบบเนี้ยก็
ลาง
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราได้ไข่ผึ้งมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมา ทาให้ดูอีกทีว่ามันต้องทาทั้งหมดเนี้ยเพื่อ ล่อผึ้งนะฮะ
มันจะเข้าทางไหนเดี๋ยวดูสิ
มันจะมีรูจะแม่รูด้านล่างรูด้านล่าง
หือ
มันจะมีรูไหนดูสิ
อือฮึ
นี่ไงนี่
ไหน
ตรงนี้
อ๋อฮะ เปิด
เนี่ยเขาจะเปิด
มันจะมีไม้ดันไว้หน่อย
ใช่ใช่นี่เห็นไหม
อือฮึ
นี่
อือฮึ
เขาจะเปิดไว้ให้ผึ้งเข้าตรงรูเล็กๆด้านล่าง
อือฮึ อ๋ออย่างนี้เนาะ
ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่ ล่างสุด
อือฮึ
อันนี้ก็กล่อง320 บาทเป็นไม้ฉำฉานะ ตอนแรกเราก็ถามเขาว่าเอ้ยขอแบบทาสีแต่เขาบอกว่าไม่ขอแนะนำแบบทาสีเพราะว่า
มันจะมีกลิ่นเหม็น
ผึ้งจะไม่ชอบเพราะว่ามันมีกลิ่นนะฮะ เราก็เลยเอาเป็นแบบไม่ทาสี
ไม่ทาสี
แล้วก็
เป็นธรรมชาติเนาะ
คอนอีก 5 อันก็ 100 บาท ก็รวมเป็นอยู่ 420 420 บาท ค่าส่งอีก 100 บาทเนาะ เดี๋ยวเรารอไข่ผึ้งนะแม่เนาะ
จ้ะถ้าได้ไข่ผึ้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่า <laughs> ผึ้งจะเข้ามาอยู่กับเจ้า ตั้งได้ ฝากติดตามตัวนะเจ้า ครัวบ้านสวนป้าดาว วิธีการเลี้ยงผึ้งเจ้า ชีวิตแบบชนบทเจ้า